สวัสดีครับ พบกับ APP SKYACTIV นะครับ วันนี้เรามาบอกโปรโมชั่นที่บอกว่าตอนนี้เราจะทำการตลาดลุยเดินหน้ากันอย่างเต็มที่เลยก็คือรถ Mazda CX-3 นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยตอนนี้กระแสตอบรับในช่อง APP SKYACTIV เนี่ยที่เป็นยอดวิวของรถ Mazda CX-3 นะ ตอนนี้ยอดวิวดีมากๆนะครับ ก็เลยย่างเข้าสู่ช่วงกุมภาแล้วนะครับ ปี 2025 เลยจะมาบอกโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุด ตอนนี้ใครมองหารถ SUV ขนาดเริ่มต้นเนาะใครอยากจะขับในเมืองก็ได้หรือจะขับนอกเมืองก็สมรรถนะดีมากๆเลยนะครับ แถมราคาเบาผ่อนเบาสบายมากๆนะครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปนี้กันนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของเจ้า CX-3 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ซึ่งเป็นรุ่น Minor Change ของเราปี 2025 นะครับ ราคาค่าตัวนะครับมี 2 รุ่นย่อยนะครับ ตอนนี้Base Plus นะครับราคาที่ 830,000 บาท แล้วก็ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น Comfort นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 900,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ส่วนลดดีมากนะครับ 120,000 บาท หรือใครอยากจะดาวน์แล้วผ่อนนะครับแบบ เบาๆนะครับ เรามีโปรโมชั่นผ่อนให้อยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุ้มมากๆเลย CX-3 นะครับก็เปลี่ยน generation มาแบบเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงในเรื่องของระบบความปลอดภัยแล้วก็ออปชันอื่นๆนะครับ จนมาถึงปีนี้แล้ว 2025 นะครับ มีอะไรที่เป็นแปลกใหม่บ้างนะครับ ดูคลิปนี้กันเลยนะครับ สี ก่อนนะครับ สีที่เอามาโชว์ในคลิปนี้ก็คือสีเทา Aero Grey ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในเจ้า CX-3 มาก่อนนะครับ เทา Aero Grey นี้นะครับก็จะมีอยู่ให้กับ Mazda 2 รุ่นใหม่เนาะแล้วก็มาอยู่กับตัวของรุ่น CX-3 ด้วยนะครับ ในเรื่องของการตกแต่งภายนอกถ้าเรามองเนี่ยแวบๆเลยจะรู้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ได้ยังไงนะครับ ก็คือ Comfort จะเป็นซุ้มล้อดำเงานะครับ รอบคันเลยตกแต่งกับสลับตัวของโครเมียมให้ด้วยนะครับ ที่อยู่ทั้งกาบซ้ายและกาบขวา แล้วก็ตรงชิ้นสเกิร์ตด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ในส่วนของล้อแม็กเนาะนี่เปลี่ยนลายมาแล้วนะครับ เป็นล้อ 18 นิ้วนะครับ เป็นสลับกับตัวสีดำเงาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสีโครเมียมด้วยนะครับ ในเรื่องของออปชันนะครับ ระบบช่วยเบรกหน้ามีมาให้นะครับ ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมีมาให้นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันมีให้ แถมมีกล้อง 360 องศามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ซันรูฟก็มีมาให้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น Blind Spot นะครับ ระบบ RCTA Rear Cross Traffic Alert มีแจ้งเตือนตรงกระจกข้างซ้ายขวามาให้แบบจัดเต็มเลยครับ อีกอย่างหนึ่งดีไซน์ของเจ้า CX-3 นะครับแอปชอบมากๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นรถที่เป็น SUV ขนาดเริ่มต้น มีขนาดที่กระทัดรัดมากๆนะครับไม่ว่าจะขับไปในเมืองนะครับก็ขับได้คล่องแคล่ว หรือจะออกนอกเมืองนะครับสมรรถนะก็ดีนะครับเหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้านะที่มีครอบครัวเล็กๆนะครับหรือมีครอบครัวที่ มีลูกคนเดียวนะครับก็สามารถเอาอยู่เลยนะ ด้านหลังนะครับเก็บสัมภาระได้ดีนะระดับหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของดีไซน์ล้อแม็กอย่างที่แจ้งไปเป็นล้อแบบใหม่แล้วนะมันมีความลงตัวกับในส่วนของรถที่เป็นสีเทาใหม่ด้วยนะครับเป็นสีเทา Aero Grey อย่างที่แจ้งไปนะครับดีไซน์ใหม่ของเจ้า Comfort นะซุ้มล้อจะเป็นแบบดำเงาเห็นไหมเพราะฉะนั้นลูกค้าขับไปไม่ว่าจะเป็นสีใหม่ Aero Grey แล้วยังมีในเรื่องของดีไซน์ซุ้มล้อที่เป็นดำเงาด้วยนะครับรู้เลยนะครับว่าขับ CX-3 ตัวใหม่แน่นอนนะครับ มาดู interior ภายในของเจ้า CX-3 บ้างนะครับ แผงประตูนะ ก็จะเป็นแบบหนังนุ่มนะครับ ระบบ ในเรื่องของกระจกนะครับ ก็จะเป็นกระจกออโต้นะครับ ด้านฝั่งคนขับเลยนะครับ ส่วนภายในนะครับ เราหันออกมาดูนะครับ ในเรื่องของดีไซน์เบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะ gen ใหม่แล้วนะ จะเป็นเบาะหนังนะครับ สลับกับผ้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเลยนะครับ ซึ่งรถอันนี้จะเป็นรถใหม่นะครับ ก็จะมีพลาสติกคลุมมานะครับให้ดูดีไซน์เบาะคล้ายๆมาด้า2เลยนะครับ จะโอบ ในรูปของตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็นผ้าเนอะเดินตะเข็บสีขาว แล้วก็ตัวที่รองก้นที่รองหลังเรานะครับ จะเป็นหนังแท้นะครับ ในส่วนของดีไซน์ของพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ แล้วก็มี cruise control ให้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม multifunction นะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ พวงมาลัยนุ่มจับกระชับแน่นอนเลยนะครับ คอนโซลด้านฝั่งคนนั่งบ้างนะครับมาด้านะ ตัดเย็บปานีตงานดีมากนะครับ พลาสติกขึ้นรูปเนี่ยที่มีการเสียดสีนะครับ บอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีคือขับรถไปนะครับ ไม่มีเสียงดังแน่นอนนะครับ ภายในห้องโดยสารก็เงียบแน่นอนเลยนะครับ หน้าจอ 7 นิ้วนะครับ สามารถสัมผัสได้ต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะครับผมแอร์ก็เป็นแบบระบบออโต้ให้นะครับ Wireless Charger มีมาให้นะครับผม แล้วก็ปุ่ม Center Commander นะครับ ก็ควบคุมนะครับ Entertainment ต่างๆ สั่งงานนะครับ ได้ตรงปุ่มเหมือนสไตล์ของ Mazda แบบเดิมเลยนะครับ คลาสสิกมากๆนะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่รุ่น Comfort นะครับ จะมีซันรูฟให้นะครับ แล้วก็มีม่านบังแดดให้ด้วยนะครับ กันร้อนด้วย ขออนุญาตพาไปดูด้านหลังบ้างนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังบอกเลยว่า 2 คนนั่งได้เพียงพอนะครับ แต่ว่ารถนะครับ เนื่องจากเขาเป็นรถ SUV ขนาดเริ่มต้นนะครับ ถ้าจะเอาความสะดวกสบายแบบโอ้โห headroom ดีๆเลยนะครับ ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าใครที่ชอบนะครับรถ sizing นี้นะครับที่เป็นแบบกระทัดรัดนะครับ ขับในเมืองได้ต่างจังหวัดก็ดีนะครับ ก็ต้องจัดเลยนะครับ ห้ามพลาดเลยสำหรับ CX-3 นะครับ เรามาดูดีไซน์ด้านหลังบ้านนะครับ CX-3 Minor Change ที่โฉมปัจจุบันปี 2025 นะ ด้านบนรุ่น Comfort จะเป็นเสาครีบฉลามนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านนี้เลย มีที่ปัดน้ำฝนให้นะครับ ดีไซน์ไฟท้ายสวยมากๆนะครับ ออกรมดำนิดนึงนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยไฟท้าย Mazda จะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ คล้ายๆตาเหยี่ยวนะครับ สวยงามเวลากลางคืนนะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับแล้วเปิดหลังมาเปิดท้ายเบาะพับได้ 60-40 นะครับ พับได้ 100%เลยนะครับ พื้นที่เก็บบริษัทที่ของเก็บของด้านหลังนะครับ ก็มีเพียงพอนะกระเป๋าใบใหญ่ 2 ใบจุได้แบบเต็มๆเลยนะครับ แถมมีฉากกั้นกันกลิ่นให้ด้วยนะครับ ถอดออกได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยด้านหลัง กล้องมองหลังขณะถอยหลังมีมาให้แถมกล้องรอบคันด้วยนะ เซ็นเซอร์หลังมีให้นะ 4 จุดเลยนะครับท่อไอเสียออกจริงนะครับ เป็นท่อคู่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวกันชนหลังเป็นแบบใหม่อย่างที่แจ้งไปเป็นแบบดำเงาแล้วด้วยครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่จุใจนะครับ บอกเลยว่ามาทดลองขับ แล้วก็มาดูรถจริงได้ที่ Mazda สาขาเกษตรนวมินทร์หรือตอนนี้มีสาขาใหม่แล้วด้วย Mazda สาขารัตนทิเบศเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปี 2025 ของเรานี่เองนะครับ อย่าลืมแอปย้ำโปรโมชั่นหน่อยนะครับ รถ CX-3 ของเรานะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นดีนะครับ ตั้งแต่โปรเดือนกุมภาปี 2025 เป็นต้นไปนะครับ รับส่วนลดนะครับ 120,000 บาทนะครับ หรือใครอยากจะมีโปรแกรมที่เป็นแบบดาวน์นะครับ เรามีจัดโปรแกรมให้นะครับ พร้อมผ่อนเพียงแค่ 8,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ พร้อมประกันภัยชั้น 1 ของแถมจัดให้เต็มเลยนะครับ ยังไงสนใจนะครับ อย่าลืมทักหาช่อง APP SKYACTIV ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับโปรโมชั่นดีๆ ได้กับช่อง APP SKYACTIV ได้เลยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ